สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ครับผม
ยังอีกมาเนี่ย
เอาคือ คือขึ้นไปสูงแท้
บ่สูงดอกบ่ซ้ำตึกไปยกดอก
<laughs>
คนสูงต้องชั้นเจ็ด
สั้นเจ็ดอ่ะ
ชั้นสอง
โอ้เร็วๆได้หนึ่งอันนี้พี่น้อง
ตอนผู้โดดได้เนาะ วันที่พ่อเสาก็เจออยู่
โอ้กัน เสาอยู่ไสอ่ะ
ที่เท่านี้ละ หน้าทั้งหลังนั่น
โรงเรียนมี Wi-Fi ป่ะฮะ
ก็ต้องหาไฟไฟนะเสาก็เจออยู่
เสาใส่ ติดตัวผมเลยเนี่ยโอ้ <laughs> แต่ว่าขึ้นสามขีดได้ตุ้ย ของผมขึ้นสามขีดเด้
แม่นบอก
แม่นครับ เราพี่น้องอัปเดตหน้างาน อัปเดตสถานการณ์หน้างาน
ใส่แรงงานเด็กเห็นไหม วงเฮาใส่แรงงานเด็ก
อ้าว
หันหน้ามาสัมพอ
บักลาบักลายังบอกยังมากวนเขาตีหันมา ที่พ่อใหญ่เจ้ามาอย่างดี
ไปเลย อันทั้งหลังย่างเขาเจ้าเห็นแต่หลังเขาเจ้าสิเก็บเครื่องราคาห้าสิบเลยร้อยหนึ่งเหลือห้าสิบ
หันหน้ามาเก็บเพิ่มเป็นร้อยเลยสิ
หันหน้ามาเก็บร้อยเศร้าเลยนะ
ผมก็ว่าแม่นเจ้าเล่นเด้งดึงอยู่
เฮ้ย น้อยไปแล้วเรียกก่อน ไปเรียนอยู่ดอกน้อยที่พ่อวางกันแน่สิไปเรียนหนึ่งหนึ่ง
โอ้ตั้งแต่เอามาปิ่งกินแรงหมู
เอียงล่ะ เฮ้ยจะอยาก
อัปเดตหน้างานครับ ไอโดกำลังต่อสาย
จางจางมาถามเล่าเนี่ย เราก็อยู่ทนเนี่ยถามเล่านู่นนะ
เจ้าคืออยู่ทนแท้
บอลอยู่ทนครับทนอยู่ครับไม่มองไป
โอ้ยมองไป
เออหามองไปไม่ได้อยู่
บ่ได้อยู่ทนทนทนอยู่แต่
ทนอยู่
ก็ผมมีมองไปกันที่สำคัญ
ถ้าไม่มองไปก็จะบ่เห็นดอกเบิ่งส่ง
ชัดเจนวะ
เนาะ
ชัดเจนวะ
โอ้
บอกว่าจะเสียใจในวันอยู่หลังองค์กร
ว่ามันอยู่ย้อนฮักกันว่าว่าแม่นนั่นน่ะ
อย่างความจำเป็นนั้นบังคับ
<laughs> โอ้
บอลฟังหน่อยเด้อบอลเด้อลูกน้องเจ้าที่งานเก่าเลยองค์กรเลย
<laughs> เอาแล้วงานงานเข้าแล้ว
บ้าบอ
<laughs> เป็นไงครับพี่น้องขึ้นฉากแล้ว นี่ก็เป็นอุปกรณ์ล้างสายไฟนะครับตั้งเบิดนะครับ ก็สิมีสเปรย์ไว้ นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่เบิดนะครับ ไฟนี่ก็กำลังวางประจำตำแหน่ง ส่วนตรงกลางนี่ก็จะเป็นเวทีกลางเวทีหมุนเขานะครับ จังสายสัญญาณนี่สเปรย์ไว้หลายนะครับเพราะว่า มือใดมือหนึงเส้นใดเส้นหนึ่งห่างมานะครับเขาก็สิบ่ได้ ไปเอาไหม เอาบ่ได้ไปหาหาพี่โก้นะครับ มีสเปรย์ไว้ดีที่สุดนะครับพี่น้อง
ได้เวลาของฟังแล้ว
มื้อนี้เราก็ทำการแสดงนะครับอยู่ที่ อ่าโรงเรียนโพนนายางนะครับตำบลโพใหญ่ อำเภอ สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมโอ้ย เป็นไหนพี่น้องบ่ถือบ่ผิดจักคำแต่ว่าคิดอยู่ อันสต็อปคิดอยู่หน่อยนึงพี่น้อง หลักจอด้านหลังก็ขึ้นแล้ว ด้านหลังนี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่ แม่นบ่
ครับผม
<laughs>
โอเคเลยครับผม ท่านแน่นอนท่านแน่นอน
แม่นบ่ท่านได้นอนน่ะ
ท่านท่านอยู่
เออ
ท่าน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 
ท่านเกาหลานี่สิเรียแล้วเนาะ
เมียน
โอ้สุดยอดนี่
ท่านเมีย
ยอดปานนี้วะดิ ด้านหลังนะครับอ่าทีมศิลปินนะครับก็มาถึงเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ใช่ล่ะ เห็นอยู่บางหันเนี่ยพี่น้อง ทีมศิลปินนะครับมาฮอดเป็นบางส่วนแล้ว ล่ะ นะครับ หม้องจอดรถจอดลากะหลาย กว้างขวางครับพี่น้องอยู่นี่ โอ้ยจอดรถได้สุดพุ่นล่ะ ที่ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง การหน้างานนะครับของซื้อของขายก็หลาย แจ้งบ่มี อัน ผู้ซื้อสู้กินไหมโอ้ย อาจารย์นักดนตรีก็สิได้มา ติดตั้งอุปกรณ์นะครับเพราะว่าค่ำแล้ว สักพักก็สิได้สตาร์ทเครื่องปั่น มาข้างหลัง กำลังย้ายหลังกัน กำลังขนลังขนหยังนะครับลงรถพี่น้อง ฝากพี่น้องครับผู้ใดอยู่ใกล้มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผม เอาพ่อถือเสียกไปล่ามงัวเส ไปสิไปล่ามงัวเส
ตามงวดแล้วนี่เราประกันแข็ง
<laughs> ทีมเวทีแล้วเหลียวพุ่นล่ะ กิจกรรมยามว่างครับพี่น้องตีตะกร้อ ธรรมดานะครับพี่น้องกันสีคำเนี่ย เดินทางไกลเนาะครับ ใจทุกทีมงานอยู่แบบ เกือบสามร้อยโล ฟิวดีเลยว่ะ โอ้แป๊บเดียวตัวนี้ของเบิดรถแล้ว ตอนนี้เอารถไฟออกนะครับก็สิถอยรถ เวทีหมุนเอาเวทีหมุนมาลง เพื่อความรวดเร็วในการทำงานนะครับพี่น้อง เวทีก็สิเฉียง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 ไปนี่จักหน่อยนี่ครับ เฉียงมานี่แต่ว่าตรงตรงสิอยู่นี่นะครับแต่ว่าเวทีเราสิเฉียงไปนี่จักหน่อย ประตูทางเข้าอยู่พี่นะครับ ประมาณว่ามันเป็นเคสนะครับ เป็นเคล็ดเป็นเคล็ดนะครับพี่น้อง นะครับใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับ สักพักก็จะได้ทดสอบระบบแสงสีเสียงนะครับสตาร์ทเครื่องปั่นทดสอบระบบแสงสีเสียงโอ้เพิ่นมา ปูสาดแล้วพุ่นล่ะพี่น้อง พุ่นล่ะแม่เรามาปูสาดแล้ว เบิ่งแล้วสิจองจับจองที่นั่งหม้องใดน้อมื้อนี้ เป็นงานอั่น เอ่อผ้าป่านะครับผ้าป่าโรงเรียน พุ่นล่ะแม่เลาจับจองที่นั่งแล้วครับพี่น้อง พู้น ไป พากันจับจองที่นั่ง ใกล้เวทีละหลายนี่ได้หงายเอาหงายนอนหงายได้ไหม สักพักก็สิได้สตาร์ทเครื่องปั่นแล้วครับพี่น้องค่ำแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับคลิปนี้ครับมาอัปเดตนะครับสถานการณ์นะครับหน้าเวทีนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน การทำงานของทีมงานนะครับ ไปฮอดไสแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็ถือว่าสิเสร็จแล้วล่ะครับ จอก็สิเหลือประมาณนี้นะครับ ไฟเราก็สิเหลือเดินสายฟอหน้านะครับ เพราะว่า เสาทัดอิหยังก็ติดตั้งเรียบร้อยไปแล้วนะครับ แล้วก็โอ้ยอย่าลืมคาน คานสองคาน ใช้เวลาบ่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ คาน คันมาเฮ็ดพร้อมกันนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบๆหกโมงนะครับก็สิได้สตาร์ทเครื่องปั่นแล้วครับอีกจักหน่อยสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง อยู่ดีมีแรงสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ ขอกราบสวัสดีครับ